สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผม วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีผมซึ่งผมจะมาเล่นการ์ดตัวนี้นะผม จากคลิปที่แล้วผมเล่นไปแบบล้มละลายครับผม แต่ครั้งนี้ผมจะมาเล่นแบบวิกเตอร์ครับผม อาจจะมีเสียงฝนนะผมก็ขอโทษแล้วกันนะผม พยายามอัดให้มันไม่ได้เสียงฝนแล้วกันนะ จะเล่นด่านโลกครับผม เหมือนเกมที่แล้วไม่ใช่เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ หลังจากที่เราเล่นแบบล้มละลายแล้วก็นะครับตามสภาพครับผมแพ้2เกมติดไอ้เหี้ย วันนี้จะมาเล่นแบบวิกเตอร์ครับผมมั่นใจมากยังไงก็ชนะ1เกมนะผม2เกมนี้ ผมมองว่ายากอยู่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เป็นคนแรกครับผม ไม่เอายากวน ได้เป็นคนแรกครับผม เจอลิงก์เนวาน่าครับที่ถูกปลุก
Double 10
ทอย10ครับผม นี่ผมลืมไปผมจะเล่นแบบวิกเตอร์ไอ้เหี้ยกูลืม ทอย4ครับผมออกอะไร ออก2กูคุมเต่าไม่ดีเองแหละไอ้เหี้ย
ตาฉันแล้ว
ทอย2แล้วกัน สวย
Double 2
ผิดเกาะไม่เป็นไรผมไม่ออกเกาะเยอะอยู่นะ เปลี่ยนเฉย
เลือกเลยได้เลย
พลาดจัดเลยนะแบบผมทอยผิดตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ ทอยแบบตอนแรกผมเคยจะทอย5นะ
เสี่ยงดวง
โหได้สไปเดอร์แมนด้วย กูตายคักกู โอ้โหยาติดดีจับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยเกลียดตัวนี้ดิ
เช็คการป้องกันนะ
ใช้
การป้องกัน ไม่นะ
โอ้ลูกเต๋าอย่างโบราณเลยไอ้เหี้ย
ตาฉันแล้ว
ถอย8ครับผม สวย double ด้วย
ตาฉันแล้ว
12สวย
Double 12
ผมลืมแนะนำจี้นะผมจี้ผมใช้ก็จะมีหมวกเอาไอ้เหี้ย
ตาฉันแล้ว
มีหมวกแล้วก็มีสูทนะผมแล้วก็รองเท้าแล้วก็ โดรนครับผมมีเท่านี้แหละนะ ถอย4ครับผม ออก2เฉย
ตาฉันแล้ว
ออกก่อนนึกว่า 100% โอ้5เฉย มันจะทอยไหนวะ
Double
โอ้โห เฮ้ยแมวอย่ากวนเอ้ย หางฟาดหน้า
Double
โอ้โหชิบหายแหละ โหมันทำลายกรอบผมด้วยโอ้โหชิบหาย นี่นะผมจี้ตัวนี้โดดเนี่ยมันกวนตีนมากเลยนะ กันวิกตอรี่ได้ครับเอ้ยไม่ใช่วิกตอรี่ มันชื่ออะไรนะ วิกตอรี่ไม่ใช่วิกตอรี่ถูกแหละกูอะไรวะเนี่ยไอ้สัส ว้าวผมได้ว้าวเดียวสวย ไปแปะแล้วกัน อาจารย์เจ้าแม่จะกวนนะแม่จะกวนนะ แล้วจับปิงกินเด้ เดี๋ยวไปโผล่เด้
7
โอ้โหมันเอากูอีกแล้ว โอ้โหเล่นวิกเล่นแบบวิ่น <laughs> ลิ้นพันกันไอสัตว์เล่นวิกเตอร์ไม่ได้เลยนะ ยากมาก วาร์ปไปไหนดิ
เสี่ยงดวง
ใต้ฝุ่น
เมืองที่จะโจมตีเลย
โอ้มันใต้ฝุ่นเกาะไม่ได้เหรอ กูเพิ่งรู้นะเนี่ย หอยเก้าแล้วกัน
9 8
ไม่ double ใช่ไหมวะไม่ได้ดูไอ้เหี้ยโอ้สไปเดอร์แมนอีกแล้วโอ้ย โอ้โหดวงดีจัดเลย มันจะถอยอีกแน่ๆเลยดูนะ 40% มาหนัมันจะถอยอีกแน่นอน
ตาฉันแล้ว
เอ้ยไม่ถอยอีกว่ะไอ้สัตว์มันกลัวกูไงสัตว์กูพูดดักแล้วไอ้เหี้ย สี่เออสวย จะถอยเลยดีวะ
Double 10
ผมเล่นยังไงให้ชนะมันวะ
4
เอายังไงดีละทีนี้พอคุณเอ้ย ไม่วับไม่วับ8
7
7เฉย
เลือกเมืองได้เลย
เอาตรงนี้แล้วกัน กูจะเอายังไงชนะมึงวะไอ้สัตว์วิกเตอร์กูก็พังไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่วิกเตอร์มันเรียกอะไรวะวิกตอรี่เออวิกตอรี่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ใช่วิกเตอร์อ่ะวาร์ปไหนแล้วกันอ่ะ12ไปสไปเดอร์แมนโชว์เขาดิ
Double
แนวต้องสไปเดอร์แมนชัวร์ 100%
เสี่ยงดวง
การนางฟ้าไอ้ได้อยู่ได้อยู่
แล้วกัน
5
5
สวย กูเลยชนะมึงแล้ว
Double 2
โอ้โหมันเงินมันหมดนะผมมันต้องเล่นและเกมครับผมเพื่อหาตังค์กันเองครับผม หาตังค์ยากครับช่วงนี้ครับผมเศรษฐกิจของลุงตู่ก็อย่างนี้ครับผม โอ้โหเล่นชนะด้วยนะไอ้เหี้ย พังเกาะดูครับนี่เป็นยังไงล่ะติด 100% กูอย่างชอบเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยได้ว่ะมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ย โอ้โหนิดเดียวเอง ขาหลัง ขาเล่นไม้แค่หลังเดียวผม ต้องถอยอะไรถอย5ชนะได้อยู่ได้อยู่ วาร์ปไหมไม่วาร์ปดีกว่าขี้เกียจวาร์ป5 9เฉยว้าวอย่าไปเลยแม่นม เฮ้ยได้ว่ะมีสิทธิ์ชนะอยู่มีสิทธิ์ชนะอยู่ มึงคิดนานจังเลยสัตว์
5
เออสวยแตกเลยปะเนี่ย
แล้ว
ตกงั้นตัวเองทำไมก็ไม่หรอกนะ ทอย6ครับผม คุมต่อไม่ด้วยแหละคุมต่อเองไม่ดี อย่าพังเมืองกู ผักก็ได้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
ไม่นะ
10โอ้โหมันไม่ double เหรอ ตัวนี้คืออะไร6โอเคได้ พังเมืองแล้วมันจะพังเมืองเลยไม่พัง ต้องพูดดักนะมันถึงจะไม่ออกต้องพูดดักครับผม
5
โอ้ ทอย6ออก8ชัวร์เอ้ยสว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 ย โอ้โหสุดยอดเลย เออตรงนี้แหละ เอา ทำไมกูไม่สร้างบ้านวะ ไอ้เชี่ยมันสร้างไปแล้ว3อะไรต้องทอย4มันต้อง4
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อเราจะจบแถวได้อยู่โอเคขอแค่ไพ่มันติดตรงนั้นก็พอ นะไพ่มาเถอะ แล้วมันจะทอยอีกทอยอีกชัวร์ 100% มันจะทอยอีกมันจะทอยอีกครั้งใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่อุ้ยชนะชัวร์12 3เฉยโอ้โห มีสิทธิ์ว่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ไอ้เหี้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออมือตามไอ้เหี้ย เออใส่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  โอ้โหได้ทอยอีกไอ้สัตว์กูลืมพูดดักไอ้เหี้ย เออได้อยู่เอาไม่ติดก่อนเหรอ ไอ้แค่ปรับอะไรด้วยนะปรับค่าเล่นเกมสูงสุดด้วย โอ้โหมันมากับดวงจริงว่ะ ต้องถอยเลยทีนี้กู12ไปเลย แพงไหม ไอ้เหี้ยทอย3ได้3ครั้งติดเลยเหรอบ้าไปแล้ว ผักกู โอ้โห กูคิดไว้แล้ว ยังอุ้ยมันผลักให้กูชนะนี่ว่ะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ12ให้ได้นะลูกนี่จะ3นะ นี่จะ3นะ4ละกันโอ้ เฮ้ยเหี้ยทอยไม่ได้ดั่งใจเลย มันดูดกูไอ้สัตว์1 2 3ถึงได้ไอ้เหี้ย โอ้ มึงนี่นะ วันตีนกูจริงๆ
ไม่นะ
เออทีนั้นไม่ตัดการ์ดมันมีตัดการ์ดไหมวะ เอาอะไรวะเนี่ย กดขอครอบครัวเฉย มันไม่มีตัดกราดครับผม เอ้ยได้นี่วับนี่วับผมสามารถเพื่อการทำการลูกเต๋าให้แม่นขึ้นเองไปให้ลูก มันแม่นขึ้นตรงไหนวะผมอาจจะคุณตอบไม่ดีก็ได้ ชิบหายแล้วจะทอยยังไงให้ได้เลยทีนี้กู ทอยยังไงได้8วะ ต้องลุ้นกับซอยดัมแมนใช่ไหมต้องลุ้นกับการ์ดดวง โอ้โห วาร์ป ทำไมก็ไม่รู้ เอ้าให้มันตาทั่วเฮ้ยไอ้นี่มันตาทั่ว โอ้ไม่รู้ว่าผมจะชนะมันแล้วโอ้มึงโง่จริงๆโอ้ยไม่รู้คนจะชนะไอ้สัตว์ จะทำยังไงให้ชนะกูวะกูอยากรู้จริงๆมึงอะมีปัญญาฆ่ากูหรือเปล่า โอ้เจออะไรครับเนี่ยตานี้เจอคนเล่นไม่เป็นโอ้โห ชนะไปครับผมตานี้ เจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมที่แล้วผม โอ้โหเจอเจ้าพ่อแห่งการเล่น victory เลยครับผมตานี้เจอดาซิกครับผม โอ้โห จี้ที่มันใช้ก็ผมแนะนำจี้มันดีไหมวะ ไม่น่าแนะนำหรอก ลิ้นพันกันไอ้สัตว์มันได้เริ่มก่อนนะผมได้เริ่มคนที่สอง โอ้โหแจ็คแพดโลนมันกวนตีนจริงๆ เอ้ยสร้างกันมาหน่อย มันมีเปลี่ยนสีไหม ไม่มีเปลี่ยนสีเมืองใช่ไหม ดูเราจะจบเกาะโอ้โห เซ็งเลยวะ ทอย10ก่อน ผมว่าเกลียดอันนี้มากเลยนะแบบอันนี้มันเป็นสาระอันนี้แน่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  นะกดตีนชิบหายเลยสัตว์จะสร้างเมืองก็ไม่กูสร้างไอ้เหี้ย เป็นควยอะไรก็ไม่รู้ ขัดขวางคนจะเกิดไอ้สัตว์อย่าทำตัวเป็นถุงยาง โหเล่นชนะทุกคนเลย กูเจอ สองเกมนี้มาเนี่ย เกาะกู ไม่ไรน่าจะทำลายได้อยู่ โอ้โหแม่ง มันก็เกินไปนะลูก12แล้วกันทอยอะไร <laughs> คิดอะไรไม่ออกไอ้สัตว์ พังไหมพังสวย เลิศครับเลิศบอกเลยว่าเลิศ โหไม่สร้างอะไรมาตามเขาเลยลูกโดน เฮ้ยมีป้องกันโอ้โหป้องกันกูสุดว่ะไม่ใช่ป้องกันเนี่ยมันยกเลิก skill ยกเลิก skill 10% ครับผม เวลากูเจอมึงไงกูไม่ได้หวาไปหามึงว่ะ เดี๋ยวมันจะดูดอ๋อไม่ดูดโอเค เอาแต่ปล่อยน้ำแทนไอ้สัตว์ว้าว ไอ้เหี้ยมันล้มละลายได้ด้วยวะ
ใช้การ์ดป้อง
เอส เอาวะ ทอยไปกูจะรอดไหมวะ กูยอมกู้ได้ยอมกู้แต่กูจะชนะยังไงกับมึง วาร์ปไหมไม่วาร์ปดีกว่า ไม่คุ้มเนาะ12สวย
12
เอ๊สามบาทเท่านี้ ทอย2สวย
Double 2ตาฉันแล้ว
4 double ซะด้วย
ตาฉันแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยทอยผิด โอ้เหี้ยนี่ว่าจะตกเมืองมัน ยึดเมือง
ที่ต้องการเลย
โอ้โหทอยแม่นจริงๆ มันน่าจะเล่นวิกเตอร์ป่ะโอเคโอเค ทีนั้นมันไม่ได้ทอยต่อไม่วาร์ปไม่วาร์ปไม่วาร์ปลูกอย่าวาร์ปตอนนี้2 4เลยละกัน ตรงนี้ละกันอุ้ยเชี่ยวางอะไรเนี่ยอันนี้ผิดต้องวางตัวนี้
Double 12
โอ้โห มันก็มีทำลายเหมือนกันเหรอ อะไรวะไม่เข้าใจกับตัวมันชิบหาย ผักปะเนี่ยผักจริงด้วย
ตาฉันแล้ว
โอ้โหเหี้ยเมืองหลังเดียวไอ้สัตว์โคตรแพง โอ้โหกูยอมมึงจริงการ์ดมึงเก่งจริงกูยอมนะเจอกันคลิปต่อไปครับผม See you good bye bye.